บ ใครกรี๊ดขอให้สมหวังในความรักทุกคนนะฮะ ใครกรี๊ดขอให้ได้เป็นเศรษฐีทุกๆท่านนะครับ และที่สำคัญใครกรี๊ดในวันนี้ ขอให้หน้าตาเป็นเบบีเด็กๆไปตลอดชีวิตนะครับ จะเป็นบอกไงฟังควบเนาะ <laughs> ไม่อย่างน้องแจน
นี่ล่ะเมียนแม่แม่เพื่อนนี่ล่ะที่ซอยเอ็นจอยเขาอยู่ตอนนี้
โอ้ โอ้จอยจอยให้เขามวนซืนเนาะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณงานดีๆนะครับสำหรับ อ่า DNA Travel and Fair นะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหลายๆ ครั้งหลายๆโอกาสที่มอบโอกาสดีๆกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้มารูปแบบมินิคอนเสิร์ตแต่ว่าเสียดายเมื่อนี้ไม่ได้เอารูปแบบชุดเพชรไม่พี่น้องได้เบิ้งนะครับเพราะว่าเวลาจำกัดเนาะแต่ว่าวันนี้ เอฟ ซี มาแล้วไม่ต้องเสียใจน้องแจนน้องบีครับ
จังไหนค่ะ
หลังจากจบบนเวทีนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่บูธกัน วันนี้มีเสื้อแจกด้วยมีรูปพร้อมกับลายเซ็นเต้าพี่เต้าน้องแล้วก็เต้าเอ๊ะเต้าเปียด้วยนะวันนี้นะฮะเรียบร้อย มีเสื้อแจกเสื้อสวยมากๆเลยนะครับ พี่ทีมงานมีเสื้อตัวอย่างไหมครับ พี่ทีมงานอยู่ไหนเอ่ยมีมีเสื้อตัวอย่างให้ดูได้ชมไหมครับ เพราะว่าเซ็นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปแจกกันญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงช้าๆสักหนึ่งเพลงก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวช่วงต่อไปสนุกเสียงปรบมือกับน้องบีและน้องแจนอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะเอาละครับ เอาใจคนที่แบบว่าบ่สมหวังในความหักจากหน่อย <laughs> ขอบคุณกำลังใจนะฮะแม่ไปทางไหนดีแม่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนๆทุกๆท่านนะครับ โทษกันตำนี้กติใจอ่อนตอนอดให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวง คือจังหักถึกบ่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บอกให้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเห็นผิดไว้แต่ศาสตร์ใด หักแปรลมแปรตายก็ยังห่างป่า หากันพอทุกศาสตร์แต่ก็ขาดสุยกันทุกภพ ได้แค่หา ได้แค่คบแต่ก็จบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น คือสายแนนหรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาด หาหัก ได้แค่หักแต่บ่ได้หัว อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่า มาพ่อคือบ่เคยสมปรารถนา ผูกฝ้ายสายแนนผูกแขนบุญพันลา เหตุบุญด้วยความเจ็บกินท่านด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาแน่เด้อจากสาธุเด้อ ขอบคุณหลายๆ